ผู้ชมมากับรอบที่สองนะครับ อยู่กับเจ้าหนูบาสคนเดิมเพิ่มเติมคือได้ เอ็ม วี พี ครับ สุดยอดครับ เจ้าหนูบาสรู้สึกไงครับ ที่แบบได้ เอ็ม วี พี ได้ที่หนึ่งของเกม มีความรู้สึกไงครับ
มีความรู้สึกสุดยอดมาก
มันสุดยอดเลยใช่ไหมแบบเกิดมาไม่เคยแบบรู้สึกแบบนี้มาก่อน
ครับ
อืม แล้วแบบมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมแบบบอกบอกหน่อย
ไม่มีครับ
โอเคไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็ cannonball ไปเลยไง
ไม่มีชื่อด้วยค่ะ
cannonball อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ได้อยู่นะผู้ชม
Yes
ก็ปาระเบิดอัดแม่งเลยท่านผู้ชม แต่ไม่มีระเบิดครับ ช่างมัน
โอ้ไม่ถูกปะ
อุ้ยอุ้ยตกอ้าวอ๋อมีด่านข้างล่างเหรอว้าไปหาเลขสองดีกว่าว้าไปหาบาสครับ
เย้
เย่อ่ะอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือกระโดด เออ กระโดดอ้าวอุ้ยเกือบไม่ถึงเนี่ย โอ้ยอะไรประตูมิติ ประตูมิติ Doctor Strange เหรอเดี๋ยวจ้าอาจ้าอุ้ยโอ้ยหลบแบบดิจิตอลดิจิ
ดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลดิจิตอลรู้เห็นดิจิตอล
ตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ยี่ห้าวิสุดท้ายครับ เจ้าหนูบาสมายังทุกคนเข้าเส้นชัยกระโดด โอ้ยผ่านรอบแรกไปด้วยดีครับ
เย้
ผ่านทุกคนนะครับ บ้านอบขนมวันนี้เองท่านผู้ชมถ้าผู้ชมชมยังจำได้
พอต้องพลาดด้วยยากอีกแล้ว
โคตรยาก เอ่อเดี๋ยวรอกันท่านผู้ชมแต่มันก็
มันยากมากใครใครปลอมตัวเป็นปลาหมึกนี่
เฮ้ย
นี่กระโดดนี่แม่งเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เฮ้ยรอดมารอดมารอดมา
อุ้ย อืม รอดสุดยอด
กลิ้งนะ
ใครเปิดอะไรก็ไม่รู้
เออโดนชนเอ้ยอย่างน้อยรอด้
โอ้ โอ ย มันกระตุกมาก มันกระตุกมาก คือคนอัดกันแบบ
เออ มาแล้วก็ไม่บอก
คนอัดกันแบบ อุ้ย เกือบตก เกือบตก เกือบตกอุ้ย แต่มุมนี้แต่มุมนี้แต่มุมนี้เล่น
เลขอะไรนะเลขสองวางไม่ได้โอเค
โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเกือบรอด แต่เจ้าหนูบาสเจ้าหนูบาสรอดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ยังรอดอยู่
ไอโอ๊ตมาเบียดนะ
เอา
ยังรอดอยู่
ไอโอ๊ตมาเบียดนะเมื่อกี้มันวางมาเบียดนะ
เอา ขอโทษครับ
เย้
โอ้
ไม่นะ
ยวะ
อันดับที่สามนะ
โอ้โอ้นะโอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้
ผมอยู่คนที่สุดท้าย
ก็มันมาเบียดกวางกวางจะเข้าอยู่แล้วเนี่ยไอโอ๊ตอะผิด
ไม่ผิด ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกนะเกมนี้
โอ้โห
ยอดอยู่เฉยๆ
อย่างแย่อย่างแย่
อะไรพี่บาบาจะอุ้มพี่เหรอ
ใช่
อ่าแต่พี่จะเข้าเส้นชัยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโตโอ้ยโอ้โหยน่าจะเมื่อกี้เล่นเยอะตะกี้เล่นเยอะเกินไปตะกี้เล่นเยอะเกินไปอ้ายโดนปัดปิวเลยตะกี้ที่จริงผมเข้าเส้นชัยแล้วนะ
โอ้ยโดนตก
ผมอยากให้น้องเขาอุ้มผมนะมีอุ้มผมไหมเออเอาอุ้มดิอุ้มแล้วอุ้มบ้านแล้วบ้าน ไม่เป็นไรช่างมัน
เย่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 ดันไปดันไปดันไปกระโดดเลยเย่
เย้ผ่านเข้ารอบทั้งทีมก็เป็นรอบ
สิบหกคน
สิบหกคนสุดท้ายแล้วนะครับก็ เป็นอะไรที่ตึงอีกแล้วมาดาวสนามกีฬานะครับ กีฬา ทำไมต้องเป็นกีฬา เป็นอย่างอื่นได้ปะแบบไม่ใช่ลาเป็นม้าได้ไหม
ก็มา เออได้
ได้โอเคบาสบอกได้
ทำแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มีแต่บ้านี่
โอ
อุ้ย้ที่จริงมันเอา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 
นี่คืออะไรพูดให้ ตัวเอง
อ๋อล่อตรงนี้ได้ก็เอาตรงนี้ดีกว่าอ้อย อุ้ยใครมันปาระเบิดกันคุณผู้ชมมันมีใครมันมีใครเล่นระเบิดกัน
ขอ เย้ มีคนนั้นแน่
มันมีใครเล่นระเบิดกันเอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้คืออ๋อมันเป็นกำแพงครับ
ก็ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงว่าคือว่าไม่ถึง
ปิ้ว
ไม่ชอบน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบชน เอ้ยโอ้โหตะกี้กดไม่ทัน ปิว เอ้ยโอ้โหเกือบ ปิวปิวต้องตกก่อนนะผู้ชมไม่งั้นไม่ถึงปิว
โอ้ยบินลนอ่ะ
ปิวเอ้ยไปอย่า
ใครผ่านแล้วอ่ะ
ปิวปิว
มีใครผ่านแล้วอ่ะ
คาร์นโบจัดโอ้โหอันนี้แม่งคันโบ อันนี้ต้องคอนโบแล้ว คอนโบ อ้ายบันไดหาย อะไรวะเนี่ย
เย้
โอ้ยเออ
ผ่านแล้ว
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วใจเย็นใจเย็น บอกตัวเองบอกตัวเองว่าต้องใจเย็นเย็น เอาเอาหูเอาฮือเอาฮือเอาฮือ แม่งเขาบอกทีมเราอยู่อันดับสาม เฮ้ยแม่งเอ้ย มันไม่ยากมันไม่ยากแค่ต้อง
เนี่ย
ถึงแล้วเออ โอ้ยเกือบท่านผู้ชม เหลือแปดทีมสุดท้ายเอ้ยแปดคนสุดท้ายเท่ากับสองทีมศึกประแจครับ บาส
ว่าโยนบัตรแท้คนอื่น
บาสสู้สุดชีวิตไหมตานี้
สู้ชุดชีวิต
หวังคิดว่าตัวเองจะได้ เอ็ม วี พี ไหมตานี้
ได้ครั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะได้
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์โอเค นะครับไข่น้อยลุย เรามีประแจอยู่คือผมเป็นช่างซ่อมใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคนแล้วเยี่ยม
กำลังมองหาศัตรูฝั่งตรงข้ามอยู่นี่นี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแล้วผมเห็นแล้วไงแล้วผมเห็นแล้วไงแล้วผมเห็นแล้วไงแล้วผมไม่สนเนี่ยแล้วผมปามั่วไง
เยี่ย ม เยี่ยม เยี่ยม
ไม่โดนกูโดนใครมั่งวะเนี่ยปาโดนใครมั่งเนี่ย
ไม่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 เกือบตกเกือบ
โอ้ยเออเออระวังนะไอ้มุมข้างเอาเอาเอาค้างไปเลย
ลงไป
ยิงไฟฟ้า
เฮ้ย
ยิงไฟฟ้าไป
เว้ย
เกือบตกเกือบตกเกือบตก
ยิงไฟฟ้าไป
ตก
ยิงไฟฟ้าไป ผมปาปลาไหลชนเขื่อนไปตีแม่งดีกว่าท่านผู้ชม นี่ นี่
เหลือใครอ่ะ
อ้าวตีไปนี่พลังอ้าวชนะได้แชมป์ครับผม ทำไมดูมันจบไวอย่างวะ
เก๋
เอาละครับใครได้ เอ็ม วี พี ตานี้เจ้าหนูบาสอีกแล้วคนเดิมเพิ่มเติมที่โหลเทพครับ ความรู้สึกไงครับน้องตัวเองได้ เอ็ม วี พี สองตาติดเลย
เออ
ลืมกดตะไคร้พี่โอ๊ตนะครับ
นี่เจ้าหนูบาสพูดขนาดนี้แล้วจะไม่กดกันไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม